สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาขายเป็นสกุชชี่ตัวนี้นะคะ ก็ใครสนในชิ้นไหน ใครสนใจโพนี่ชิ้นไหนนะคะ ก็ add ไอ ดี ไลน์ P A N K A W สามเก้าหนึ่งสี่เก้า มาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบน้ำยาทำเรซินนะคะ เป็นแบรนด์ปั๊บเปอร์ผานะคะ พี่ผานั่นเอง นี่คือน่ารักมาก มีของครบเลยนะคะ เคยทำแล้วคือน่ารักเอาไปทำพวงกุญแจเอาไปทำเคสได้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ หกสิบห้าบาทค่ะ กระปุกใหญ่นะ ก็ค่าส่งนะคะ สามห้าสี่สิบนะคะ เริ่มต้น สามห้าถึงสี่สิบ เนาะ ก็ส่งไป ส่งแฟเอ้ย ส่งปอนอนะคะ คือลงทะเบียนกับ อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส จะเริ่มต้น ห้าสิบบาทนะคะ ก็ต่ออย่างแรกนะคะก็จะเป็นโพนี่นะคะ เป็นโพนี่สกุชชี่นะคะ บางชิ้นอาจจะมีตำหนิจากโรงงานบ้างนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละสามห้าสามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ บางตัวก็อาจจะมีแบบตำหนิเล็กน้อยมาจากโรงงาน เพราะไซส์มันใหญ่มากนะคะ เอาไปบีบเล่นได้นะ มีราคาส่งให้นะคะ เฉพาะตัวที่อันต่อไปนี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโพนี่แบบโพนี่หลุดโรงงานอย่างนี้ คือมันจะแบนนะ ส่วนชิ้นที่แบนๆนะคะ ชิ้นละสามสิบนะคะ สี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาท มีราคาส่งนะคะ มีราคาส่งอีกนะคะ ก็ ลองทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ก็สนใจแบบแบนหรือแบบไม่แบนก็แคปมานะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ